แล้วทุกอย่างก็ดูมืดสนิท ข้ารู้สึกตัวอีกที ข้ารู้สึกหนาวมาก แล้วก็เจ็บตัวไปทั่วร่างกาย ข้าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ข้ารู้สึกว่าร่างกายของข้าร่องลอย ไร้ทิศทาง มือของข้าปัดไปมา เหมือนเป็นสัญชาตญาณของการไขว่คว้าอะไรสักอย่าง ข้ารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะสำลักน้ำ มือของข้าไปจับอะไรบางอย่าง ข้าจับวัตถุนั้น แล้วก็ลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำ นี่ข้าอยู่กลางแม่น้ำกระนั้นหรือ หญิงที่หมดอายุไข ข้าขอยืมร่างกายของแม่นางก่อนก็แล้วกัน แล้วข้าจะพยายามทำความดี เพื่อข้าจะได้ไม่ต้องตกนรก ตอนสิ้นอายุไขของข้าจริงๆ ข้าลอยตัวจับทุ่นนั้นอยู่นาน ร่างกายของข้าทั้งหนาวเหน็บ ทั้งเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของแม่หญิงคนนี้นะ แล้วแม่หญิงคนนี้เป็นอะไรตาย แม่หญิงคนนี้เป็นใคร ชื่ออะไร ข้าก็ยังไม่รู้ แล้วนี่ข้าต้องมาอยู่ในร่างของแม่หญิงที่ข้าไม่รู้อะไรเลย ท่านสองยมนั้นก็ไม่ได้บอกอะไรข้าเลย ข่าวการหายตัวไปอย่างลึกลับของนักธุรกิจเน็ตไอดอลชื่อดัง กาละแม แดจังกึม กาละแม แดจังกึม เป็นลูกครึ่ง พ่อเป็นคนไทย ส่วนแม่เป็นชาวเกาหลี แต่กาละแมเกิดที่เกาหลี โตขึ้นกาละแมก็เลยขอใช้นามสกุลเกาหลีของแม่ กาละแมแดจังกึม หายตัวไปเมื่อสามวันก่อน โดยไม่มีใครรู้หรือเห็นเธอเลย มีเพียงกาละเวก น้องสาวต่างแม่ของกาละแม และเป็นเลขาส่วนตัวของกาละแมด้วย แต่กาละเวกก็บอกคำเดียวว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย เช้าวันต่อมามีคนตกปลามาพบหญิงสาวลอยคอเกาะทุ่นอยู่กลางแม่น้ำ และเมื่อหน่วยกู้ภัยมาถึงได้ช่วยเหลือแล้ว ทุกคนจึงรู้ว่าหญิงคนนี้คือกาละแมแดจังกึมที่หายตัวไปนั่นเอง ทุกคนที่ตามหาต่างพากันดีใจที่กาละแมยังรอดชีวิต กาละแม กาละแม แกเป็นยังไงบ้าง อีผิน อีแย้ม ว่าไงนะ ก็เอง อีผิน แล้วก็เอง อีแย้ม แล้วนี่พวกเองมากับข้าตอนไหน นี่จำข้าได้ไหม สองคนนั้นทำท่างงๆกับสิ่งที่ข้าพูด นี่ข้าพูดอะไรผิดไปหรือนี่ อ้าว แล้วนั่น ท่านออกยา กับแม่หญิงจันวาดก็มาด้วย ข้ายิ่งสับสนยิ่งนัก ไหนท่านสองยมมารับวิญญาณของข้า แล้วนี่ทุกคนมากันหมด แสดงว่าทุกคนก็ตายกันหมดแล้วกระนั้นหรือ แล้ว แล้วคุณพี่หมื่นล่ะ ข้ายังไม่เห็นคุณพี่หมื่นเลย
เป็นยังไงบ้างล่ะลูกพ่อ กะละแม หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะ
กาละแม กาละแมอีกแล้ว เมื่อครู่ อีผินกับอีแย้มก็เรียกข้าว่ากาละแม หรือว่าร่างของแม่นางคนนี้จะชื่อกาละแม ข้าจะต้องหาความจริงจากใครดีล่ะ จากคุณท่านออกยา แม่หญิงจันวาด อีผิน อีแย้ม ข้าปวดหัวมากจริงๆ หลังจากนั้นข้าก็ถูกส่งตัวไปรักษาตัวและตรวจสมอง เพราะว่าทุกคนจะบอกว่าสมองของข้าได้รับความกระทบกระเทือน ทำให้ข้าดูเหมือนคนวิปลาส พูดจาเลอะเลือน ไม่รู้เรื่องรู้ราว หลังจากเกิดอุบัติเหตุตกเรือ อีผินกับอีแยม จริงๆแล้วไม่ใช่อีผินอีแยม บ่าวของข้า อีผินคือผิงผิง อีแยมคือเยลลี่ เป็นเพื่อนสนิทของกะละแม ร่างที่ข้ามาอาศัยอยู่ นี่อะไรจะบังเอิญเหมือนกันขนาดนี้เนี่ย พ่อของแม่หญิงกะละแมนี่ ก็เหมือนท่านออกยาโหราธิบดีอีก ไหนยังการะเวก ก็ยังเหมือนแม่หญิงจันวาด ทุกคนหน้าตาเหมือนคนที่ข้ารู้จัก แต่ว่าไม่ใช่ ผิงผิงกับเยลลี่ บอกว่าสมองของข้าได้รับความกระทบกระเทือน เลยทำให้ความจำเสื่อม ทั้งสองคนเล่าเรื่องราวชีวิตของกาละแมแดจังกึมให้ฉันฟัง ว่ากาละแมเป็นสาวลูกครึ่ง พ่อเป็นคนไทย ส่วนแม่เป็นเกาหลี กาละแมขอใช้นามสกุลของแม่ โอ้โห คนที่บ้านเมืองนี้มีนามสกุลกันด้วย ถ้าเป็นที่บ้านเมืองของข้า ก็มีแต่ชื่อเท่านั้น ชื่ออีดำ อีแดง ถ้าเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ ก็จะเรียกตามยศเช่น ท่านขุน ท่านหมื่น คุณหลวงอะไรก็ว่าไป การมีนามสกุลนี้ก็ดีนะ จะได้รู้ว่าเป็นคนในตระกูลไหน แต่นี่ก็แปลก คือทำไมกะละแมจึงไม่ใช้นามสกุลของพ่อ ทำไมจึงใช้นามสกุลของแม่ล่ะ ข้าขอถามหน่อยได้หรือไม่ บอกแล้วไง อย่าเรียกแทนตัวเองว่าข้า มันฟังดูทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ ให้เรียกแทนตัวเองว่าฉัน หรือเรียกชื่อตัวเองก็ได้ เออ เออฉัน ฉันขอถามหน่อยได้หรือไม่ จะถามว่าอะไรหรอกะละแม คือฉัน ฉันอยากรู้ว่าทำไมฉันถึงไม่ใช้นามสกุลของพ่อ ทำไมฉันถึงใช้นามสกุลของแม่ล่ะ อ้าว ก็เธอเองไม่ใช่หรอ ที่เป็นคนไปทำเรื่องเปลี่ยนนามสกุล เพราะเธอไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้วนะสิ ทำไมฉันถึงไม่อยากอยู่เมืองไทยล่ะ ก็ตอนเนี้ยใครเขาอยากจะอยู่เมืองไทยกันมั่งล่ะ ใครมีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศได้ เขาก็ไปกันทั้งนั้นแหละ เมืองไทยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ใครๆถึงอยากย้ายออกไปอยู่ต่างประเทศน่ะ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องต้องห้ามเชียวนะ รู้ได้ คิดได้ แต่พูดไม่ได้นะ พูดอะไรไปมีหวัง เอ้ย ไม่พูดดีกว่า ข้าสงสัยจริง ว่าบ้านเมืองของกาละแมทำไมช่างแปลกประหลาด รู้ได้ คิดได้ แต่ห้ามพูด แล้วนี่เป็นสาเหตุที่ข้า เอ้ย ฉันต้องใช้นามสกุลแดจังกึมของแม่ เพื่อย้ายประเทศไปอยู่ประเทศเกาหลีกันเหรอเนี่ย ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ